สวัสดีครับพบกับช่องของ Super Hero Audio นะฮะวันนี้ก็จะมาแกะกล่องเช่นเคยครับสำหรับท่านที่ชอบสั่งของออนไลน์นะฮะก็ ส่วนใหญ่ก็จะมาลุ้นกันว่าสินค้าจะได้ตรงในรูปหรือเปล่า <laughs> คือจะตรงปกหรือไม่ตรงปกประมาณนั้นนะฮะก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนนี้ผมจะอยู่ในห้องนอนเราก็จะแกะ ชุดเครื่องนอนกันนะฮะที่เป็นขนาด6ฟุตนะฮะแล้วก็มี ผ้าปูมีหมอนมี ผ้านวมให้ด้วยดูว่ามันจะตรงปกตามรูปหรือเปล่าเพราะว่าอันนี้ไม่ได้แพงนะไม่ได้เป็นของยี่ห้อแต่เขาบอกว่าเกรดแบบระดับที่เขาใช้ในพวกโรงแรมรีสอร์ทประมาณนั้นนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอันนี้ผมสั่งเป็นแบบนี้ ดูหน้าตาไว้ก่อนนะจำหน้าตาไว้ก่อนเดี๋ยวเราแกะมาว่าออกมามันจะเหมือนในรูปไหม โอเคมา ดูนะความนุ่มสบาย แบบสไตล์โรงแรม <laughs> เป็นยังไง อันนี้ นี่เป็นผ้าปูนะ ผ้าปูที่นอน สีผมว่าโอเคนะ สีเรียกว่า มีความเหมือนในรูป เลยล่ะ อันนี้คือผ้านวม ผ้านวมใช้ได้นะผมว่า นิ่มเลยฮะนิ่มนิ่มนิ่ม นิ่มเลย นิ่มเลย อ่ะ ใช้ได้แต่ข้างในน่าจะเป็นพวกใยสังเคราะห์ต่างๆนะฮะเพราะว่าเนื่องด้วยราคาแต่ว่า นิ่มนะเกาะแล้วนิ่มเลยโยนไปก่อน นี่มีชุด หมอนแล้วก็ ผ้าคลุม6 ฟุตนะ กระดาษอยู่ข้างใน ผมว่างานดีนะฮะ เป็นผ้าลื่นๆมันๆงานดีเขาบอกว่ามันเอาไว้ใช้แบบตาม รีสอร์ทหรือว่าห้องพักต่างๆนะฮะอันนี้คือหมอนข้างหมอนข้างผมไม่มี ไม่เอา แล้วก็อันนี้ คงจะเป็นหมอนหนุน ไม่ใช่ <laughs> เคลี้ยงใส่กล่องเลย นี่เลย2 ชิ้นนะฮะ อ่ะผมว่ามันตรงปกพอสมควรเลยเดี๋ยวเราลองมากางดูแล้วกันว่า ปูคร่าวๆก่อนแต่จริงๆต้องซักก่อนนะฮะได้มาแต่เดี๋ยวลองปูคร่าวๆให้ดูก่อนแล้วกันว่าออกมาแล้วมันจะเหมือนในรูปไหม ไป โอเคก็เสร็จเรียบร้อยอาจจะยับนิดนึง เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ฮะ ก็ผมว่าตรงปกนะ ใช้ได้เลย เดี๋ยวเราต้องเอาไปซักก่อนนะฮะ ซักก่อนใช้งาน สีอะไรก็โอเคเลยฮะสีแบบคลาสสิกดีมาก พวกหมอนพวกอะไรก็แน่นดี ผ้านวมก็ นิ่มเลยฮะเพราะว่าข้างในเป็นใยสังเคราะห์แน่นอน แบบนี้ เยี่ยม แบบนี้ถือว่าผ่านครับผม เดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ดู เป็นช็อต